สวัสดีครับ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเปิดไมค์วะ เสียงดังแล้วเดี๋ยวพวกปลาทะเลตกใจวันนี้นะครับผมมีอะไรที่มันเป็นเชฟได้ป่าวะ เชฟมาเองและการหาวัตถุดิบนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ที่โกรธเบื่อเลย นี่คือเบ็ดตกปลาของผมนะครับอันนี้นะครับเบ็ดตกปลาของผมอย่าครับอย่าลบหลู่นะ ผมจะทำการล่าสัตว์ด้วยเจ้าเบ็ดนี้นะครับใส่พลังก่อน นี่ แทงเข้าไปแล้ว เราได้แล้วครับเพื่อนนี่ครับ นี่เห็นไหมติดมากับของเลยเดี๋ยวติดกันติดเฮ้ยมันยังกินได้อยู่ป่าวะเหี้ยตัวเป็นๆน่ะ ยังไม่ตายเลยดูดิกระดึบได้อยู่เลยอะ ล้างน้ำสะอาดครับ อย่าบอกนะว่ามีตรงนี้ด้วยอย่าไปบอกเขานะแต่เขารู้หมดว่าซื้อมา
การขายครบวงจรถือบัตรประชาชนไปบ้างก็ออก
เขารู้ไหมว่าเราถ่ายอยู่
เงื่อนไขเดียวกับคนไทยเริ่มต้นฟรีดาวฟรีดาว
ฟรีดาวฟรีดาวฟรีดาวเอาละครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยครับวันนี้ ว้า ยาวที่ผายเลยมันเป็นที่อะไร วันนี้ครับผมกุ้งเผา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  ผมนะครับทำการจับมัน ประมาณ10 กว่าตัวนะครับแล้วเราได้ทำการ อะไรปัด เหมือนเด็กปัญญาอ่อนคนหนึ่งอะ จริงพวกเราก็ทำการนั่งรวมกันจุดไฟนะครับเป็นประมาณ30 ล้านวิได้นะครับจริงๆพวกเรามีพลังหมัดอัคคีนอยู่แล้วนะครับ
มัดอัคคี
เลยไม่สะทกสะท้านในเรื่องของการจุดไฟนะครับตอนแรกลูกเสือก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับเราไปขั้นตอนการทำกุ้งกั้งกั้งกุ้งกันดีกว่าครับนี่ครับอร่อยถูกใจอนามัยถูกหลักนะครับลองดูฮะ ว้า กุ้งกัดครับเพื่อนๆไม่ต้องดราม่านะครับตรงนี้มันเป็นที่ปิดของพวกเรานะครับผมก็คือถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยพวกเราก็สามารถที่จะควบคุมมันได้ทันเวลาอยู่แล้วครับแต่จริงๆมันก็ไม่เกิดหรอกเพราะว่าพวกเราก็มาตรงนี้กันค่อนข้างที่จะบ่อยนะเพื่อนๆมันโคตรจะเยอะเลยนะจริงๆดูดิตัวนึงก็แบบมันเล่นไปอ่ะมันไม่ได้แบบตัวเล็กๆนะใช่ไหมครับคุณตากล้องเกย์ครับ
อ้าวทำไมมันตัวนั้นสุกอ่ะ
อ้าวไม่ได้สุกมันเป็นสีเป็นพันไงพันส้มไงพันส้มหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยกูไม่รู้เรื่องกุ้งเลย
ไม่ แดดโดนแดดทีเดียวเลยวะ
นี่ครับ อ้าวคุณไม่รู้วิธีการทำเหรอมันต้องทำงี้แหละคุณรู้เปล่าผมเป็นเชฟนะคุณจะเสียงเชฟให้มากนะนี่ครับไปครับมันกุ้งยังจะหลุดเลยวะ
ใส่เยอะเกิน
นี่ ธรรมดาที่ไหน ยังไงเฮ้ยไปเล่นไปนะเฮ้ย เฮ้ยไฟไม่ผ่าจริงว่ะมันต้องเอาหนังยางมามัดปะเนี่ย
จริงเขาให้ใส่แค่ 4-5 ตัวที่เราใส่10 ตัว
คุณจะเถียงเชฟได้ปะผมไม่ค่อยชอบคนเถียงเชฟเท่าไหร่นะเอา ชิบหายแล้ว เฮ้ย จะได้กินไหมเนี่ยมันกี่นาทีสุกไว้อะ
นานอะใช้เวลานาน
หมายถึงถ้าเป็นไฟอย่างเงี้ยถึงนานใช่ไหมต้องพัดครับต้องพัดครับเรามีอุปกรณ์ ผมมีทุกอย่างผมบอกเลยประสบการณ์มันสอนมาไฟจงมาไฟจงมาโอ้ แต่ไฟแรงครับไหนคุณตากล้องคุณเล่าเรื่องให้กับ FC ฟังหน่อยครับ
เรื่องมีอยู่ว่า มีวันหนึ่งเจอเด็กชายคนหนึ่งจบแล้วครับ เอา อะไรผมบอกว่าอะไรเล่าเรื่องสั้น
เรื่องที่ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆในวันนี้นะครับนั่นก็คือการที่พวกเรานั้นนะครับตุ้งตั้งอ่ะ อุ้ยอุ้ย เป็นไงครับเป็นไงบอกแล้วธรรมดาที่ไหนอ่ะโอ้โห
ยังไม่สุกเลยน้ำเงินอยู่เลย
คลิปนี้ได้อะไรบ้างเพื่อนๆได้อะไรบ้างเนี่ยวิธีการทำกุ้งที่ผิดวิธี
ไม่ได้อะไรเลยนอกจากไร้สาระ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย การที่เราได้มาทำอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆเราได้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากเลยนะครับที่ไม่ใช่แค่การทำกับข้าวนะครับเรียนรู้นะครับการอยู่ธรรมชาตินะครับไม่เชื่อเพื่อนๆดู พระอาทิตย์แสนงดงามนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะถามนะครับว่าจะมอนี่ไปไหนนะครับ สวัสดีครับ มาไหมครับ สวัสดีครับ คุณจะมาไหมคุณผมจะทำเนี่ย
รับแยก่อน
อะไรนะ
รอรับแยก่อน
กินข้าวกินข้าวคุณรู้จักกุ้ง lobster เปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันกุ้งไหลไอ้สัตว์มันกุ้งไหลไอ้เหี้ย ไม่ใช่แค่มันกุ้งไหลกุ้งก็ไหลด้วยกูว่าเอาออกมาก่อนดีกว่า
นี่ใส่จานไปดิ
โอ้โอ้ fuck fucking shit โอ้ โอ้ fuck โอ้ โอ้ fuck fuck โอ้โอ้ my gosh โอ้โอ้ fuck โอ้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  กล้องมาจากไหนวะเหี้ย fuck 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 เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะใช่ป่ะได้ป่ะถือว่าได้ป่ะ
ไม่ได้ยังไม่ได้เลย
ทำไมอะ
ยังเป็นสีดำๆเลย
คุณทำเป็นเหรอ
เห็น
คุณทำเป็นหรือเปล่าคุณพูดอะคุณเป็นเชฟเหรอผมจะบอกอะไรให้นะเพื่อนๆที่ผมมาทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากกินนะไม่ใช่อะไรคลิปแบบเนี้ยแม่งตัดยากกว่าการไปแกล้งคนอีกผมจะบอกให้ใช่ไหมขนาดคุณจะตัดคลิปเป็นนะผมจะได้ให้เงินเดือนคุณไปตัดคลิปนะดีไหม
10 ปี
ทำไมมันยังไม่ได้อ่ะมัน เนี่ยนะเนี่ย
มันสุกแล้วแต่ข้างในยังไม่สุก
เอาคุณรู้จัก medium rare ป่ะ medium rare
มันมี medium ด้วยมั้ย มีเขา medium ด้วยเหรอกุ้ง
เนี่ยดูดิมันกุ้งมันหล่นอ่ะเสียดายไหมถามจริงเสียดายไหมถามจริงเสียดายไหมถามมันน้อยไปป่ะรอกุ้งสุก เฮ้ยทำไมมันหดเหลือตัวแค่นี้วะเหี้ย อากาศโคตรดีจริงๆเพื่อนๆ มาแล้วมาแล้วไฟมาแล้ว ไฟหมดไฟหมดไฟหมดตอนนี้ผมจากที่คาดเดานะครับน่าจะ 80% แล้วนะครับที่ใกล้สุกครับจะว่าไปถ้าเกิดว่าเราทำขายนี่ทำแบบเนี้ยขายนี่น่าก็ได้กำไรเลยนะครับเพราะไม่ต้องลงทุนเตาตรงเตาไฟหมด ไฟหมดไฟหมด ไฟหมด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 สิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดนะเพื่อนๆคือกลัวการที่เราจะทำคลิปออกมาได้ไม่ดีเท่าคลิปก่อนนะครับตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้วครับว่า น่าจะไม่ดีเท่าคลิปก่อน เพราะกูรู้สึกว่ามันไม่มีเฮียอะไรเลยสัส คนผ่านไปผ่านมายังไม่มีอันนี้สุกยังเนี่ย
ด้านนี้พอได้แล้วเฮ้ยแต่มันยังดำๆอยู่นะตรงนั้นนะขยับไอ้ตัวนี้มาตรงกลางดิ
ดำๆไปว่าอะไรวะ
ดำๆคือมันยังไม่สุกมากมันก็เริ่มหอมแล้ววะ
มันเป็นเสียงแบบไอ้นี่ใช่ไหมมันกุ้งมันเดือดใช่ไหม
เสียงมันกุ้งเดือด
โอ้โหปกติที่นี่นะครับเพื่อนๆเขาจะมาเล่นนกแก้วกันแต่วันนี้เหมือนเขาไม่มา ช่วงนี้เดี๋ยวตะโลจะทำรีวิวหนังนะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวก็ดังแล้วครับช่องนี้
ไม่ดังครับดับครับ
เพราะว่าดำใช่ไหมก็เลยไม่ดัง
ใช่เพราะดำเลยดับ
โดกดำข้าง
แล้วก็อย่าลืมติดตาม IG ครับรอแป๊บนึง
โดกดำข้างหนังจีเดตโลนะครับยงนี้ครับยังมองไม่เห็นครับ ว้าวเป็นไง แล้วอีกอันหนึ่งครับ ว้าวเป็นไง ลำบากกูอีก ลำบากกูอีก ไปไหนครับพี่ชาย ไปไหนครับ โอเคเจอกันนะครับ
หนอกก็ได้เหรอวะทางนี้
มันออกไม่ได้ไหมพี่กินด้วยกันไหมครับ เจ็บ มันยังไม่สุกจริงอะเนี่ย มันสุกแล้วเนี่ยใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วหาจานใหม่มา
โอ้โหแล้วไฟกำลังมาเลยนะเพื่อนๆไฟกำลังมาเลยนะครับ
ใส่จานนี้ใส่จานนี้
แล้วทำไงทีเนี้ยโคตรร้อนเลย
ทำใจ
เดินทางปลอดภัยครับ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์โอ้เอา โอ้ร้อนรู้ละ ละละ ละ โอ้ว้าวคุณแพ้กุ้งหรือเปล่าคุณตะก้อง
ไม่แพ้
เย็บมีตอบอย่างไวแล้วเพื่อนๆนะดูครับแล้วตัวสุดท้ายนะครับ Yeah motherfucker fuck yeah อันนี้คือถูกหลักอนามัยไหมครับคุณตะก้อง
ถูกครับถูกครับ
เพราะอะไรถึงถูกครับ
พอนั่นเลยครับพออย่างนั้นเลยครับ
ไอ้เฮียนี่มันมีสาระป่าวะในชีวิตประจำวันมันคุณมีสาระบ้างหรือเปล่าคุณตะก้องคุณเนตันโล อันนี้คือเรากำลังล็อตสองนะครับล็อตสองไอ้สัตว์จะพูดครับทำไมวะดูครับดูครับดูดีดูดีเฮียเดี๋ยวโผล่ข้าวกันไงโอ้ fuck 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 shit man oh shit oh เป็นไงอนามัยถูกหลักป่ะมีกิ้งกือด้วย ฟ้าฟูคุณดูเนื้อมันโอ้เป็นไงครับเอาไหนเอาไหน
เอานี้
ซิมเบิ้งครับ ฟอก อะไร ไม่ละกอหรอกเฮีย นี่คือแบบเรียงกับสวยๆเลยนะนี่นะ ฟูกถ่ายรูปหน่อยดิ อุ้ย เอาละครับเพื่อนๆนี่ครับนี่คือกุ้งที่เราตั้งใจว่าจะแกะไปแบ่งนะครับแต่ว่าของเรากินเองอยู่นู่นนะครับ เราไปแบ่งดูเพราะว่าตอนนี้มีคนผู้โชคดีแค่หนึ่งคนนะครับกินด้วยกันไหมพี่
อ๋อนึกว่าเอานกมาส่ง
กินด้วยกันนะ เอาทำอะไรพี่ทำอะไรครับ
เอา
เอานกมาบิน เอานกบินเหรอ ตรงนี้มันเป็นที่
อ๋อ
เอานี่เอาน้ำจิ้มไหมพี่
ตรงนี้มันเป็นที่อะไรอ่ะเอานกแก้วอ่ะนกแก้วนกบินอิสระมาบินแต่นี้วันนี้เขาไปที่ไหนไม่รู้หมดเลยพี่ไม่ได้ไปไง
อ๋อ เห็นอยู่อะ อ๋อผมว่าแล้วว่าไม่มีมาเลย
พี่เลยมาบินสองตัวแล้วมันเมื่อกี้มันไปนู่นเลย
เรียบร้อยเลย
เออ
อันนี้ครับแก้เซ็งครับ
อ๋อเอาตัวหนึ่งโอเคขอบคุณมากเอาไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
เอาเลยเอาน้ำจิ้มไหมให้น้ำจิ้ม นี่ครับ
เอาดีแล้วมาหาบรรยากาศอย่างนี้
ปกติผมมาตรงนี้ก็จะมีนกมาเกาะหลัง
ห้าม
ไอ้เหี้ยนกแก้วมา เพื่อนๆ
ครับครับขอบคุณครับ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 
นะครับ ช น
อ๋อส่วน
โอ้ อร่อยอร่อยเกินลองครับ
อร่อย
ครับครับ
ผมครับ
ครับผมโอเค
ชิ้นสุดท้ายครับ
ครับ
อร่อย อร่อยอร่อยแกเอามาคืนนะครับเพื่อนๆใครที่อยู่แถวนี้นะครับหรือจะเก็บไปเลี้ยงเลยก็ได้ใช่ไหมพี่ วันนี้ที่นกแก้วไม่มาก็เพราะเหตุนี้นะครับกะว่าจะปิ้งนกแก้วกินละ
กินได้เลยวะบ้า
กินไหม กินไหม จนมาหักอกเหรอ กินไหมเนี่ย ก็เป็นที่อะไรเดี๋ยว มึงก็ไม่ห้ามกูสักทีหนึ่งไอ้ห่า ทำอะไรต่อเนี่ย
นั่งอีทด้วย
ไปนั่งอีทกันครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆมากที่รับชมนะครับและวันนี้นะผมเราได้มากินกุ้ง กับบรรยากาศที่ มีแต่ขยะครับผม ก็ดีอยู่เด้อก็ดีอยู่เด้อสำหรับวันนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไร
แล้วก็กด
สับสะ เค
มันไม่มีเดี๋ยวมีเพื่อนๆทัวร์ลงผมบอกว่าผมตบหัวแล้วกล้องบ่อยเกินไปนะครับอันนี้ให้มันตบคืนตบคืนดิ เนี่ยมันน่าตบไหมอย่างเงี้ยดูดิมันน่าตบไหมอะมาดูแล้วกันนะไป ไม่ไปเลย